EP 2ไดโนเสาร์บุกโลกได้กลับมาแล้ว ต่อจาก part ที่แล้วหน่วยสวาน เขาได้ไปหาชายคนนั้น แล้วทีนี้ในชายคนนั้นเขาก็ไปบอกให้ตามทีเล็กได้กลับมา เพราะเขาจะกินเนื้อลูกมันแทนที่จะเลี้ยง เพราะเขาอุตส่าห์เลี้ยงอย่างยากลำบากสุดท้ายมันก็ฆ่าเขาไป แล้วทีนี้เขาก็เหลือแต่ซากศพที่มีวิญญาณคอยเฝ้าไว้อยู่ เลยเราจะไปดูศพเขากันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเราจะเดินทางไปที่ป่าอเมซอนที่แรกที่เราตายในการภาคแรกกัน ชุดเต็มถ้วนขนาดนั้นมันยากใช่ไหม ฉันเอาชุดระดับ3มา กดผิด เราจะมาดูกันว่าเราจะรอดหรือไม่ครั้งนี้ บ้านหินขนาดนั้นมันยังไดโนเสาร์มันยังทำมาได้ยังไง มันต้องเป็นเพราะทีเล็กตัวจิ๋วนั่นแน่นอน ใช่ไหมคนทหาร ใช่ครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ไหนเนี่ยเออช่วยด้วยไดโนเสาร์เลย ฮะวันหนึ่งนึกว่าสองทราบเปลี่ยน มีคนทักมาไหมไม่มีโอ้ ชิบหายละเราอยู่ตัวคนเดียว มาอุ้ยข้างหน้ามีไดโนเสาร์อยู่ตัวหนึ่ง โอ้โห วันหนึ่งนึกว่าสอง มาทีละตัวมาครับทีละตัว ตอนลุงมาไม่ไหว จริงไหมดิแน่จริงอ่ะ ฉันขอลาก่อน เอาของหายากแกมา เอาล่อมหลัง ตอนนี้นะครับขอให้ทุกคนทราบนะครับเอาพลทหารเขามาสู้กันแล้วโอ้ใครเนี่ย ใครเนี่ยมึงใครเนี่ย โอ้โหในสอลุกในสอลุก รอบนี้พลทหารไม่แพ้แน่ ฉันอัปเกรดเลือดมาแล้วเนี่ย ตายไปซะ เราจะดูของตัวนะครับ อยากเอาของตัวเองนะก็ต้อง รอบนี้มีใครไหม โอ้ทุกคนเลยเขา ตัวใหญ่มากๆดูดิ ขอดมหน่อย หอม เลือดแพ็คเลือดหายเป็นแพ็ค เลือดหายเป็นแพ็ค ทาง ตายแน่ๆงานนี้เรา ยิง เราจะยิง ปืนอย่าช้าปืนอย่าช้า โอเค การลูกกระจอกทุกครั้งเลย ลูกกระจอกก็อย่ามาเสือกนะ มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ กองทัพทหารเขาจะสู้กัน อย่าโหลดนั้นอย่าโหลดนั้นอย่าติดพิษติดพิษสวย ยิงด้วยยิง กันทีละตัว คุณน้ำไป ออกไปตั้งหลักก่อนไปแล้ว ฉันรู้แล้วทำไมมันบอกว่าไดโนเสาร์มันแข็งแกร่งกว่าฉัน เพราะมันมาชอบสู้แบบเป็นลุงนี่เอง แล้วตอนนี้มีอะไรสูญหายไหม โหตัวฉันเกาะพังรีบกิ๊บ ทิ้ง หมดเลยชุดเกาะ ค่อยคราฟใหม่ เกาะฉัน มันพังอย่างรีบง่าย ฉันไม่ยอม ตอนนี้ฉันต้องคราฟอาวุธใหม่ทุกอย่าง ฉันต้องใช้ปืนเท่านั้น โอเคนี่คือเส้นทางเลือดฉันฉันต้องใช้ชุดทหารแกร่ง ที่มันหายาก แล้วก็แข็งแกร่งที่สุด AK40 ก็มาด้วย ลืมไปว่ากระเป๋าไม่มีนี่หว่า เอ้ยลืมกระเป๋า เอา AK มาอีกอัน sniper อีกหนึ่ง ไอทีเล็กรอบนี้แกตายแน่ฉันไม่หวังอะไรแล้ว นอกจากหัวใจแก ฉันต้องเอาชนะแกให้ได้ ไปลุยต่อเฮ้ย ทีเล็กมันทำให้ฉันแสบนัก หลังจาก part หนึ่งฉันได้ล้มตายเพราะไอ้ไดโนเสาร์พ่นพิษ ฉันจะกลับมาล้างแค้นมันคืน แค้นนี้ต้องชำระ นานจังเลยเนาะ ฉันนานจังเลยเนาะ โอ้ สงสัยเกมจะมีปัญหา โอ้ไม่ฉันได้กลับมาตะลุยด่านที่เดิม เมื่อดูยากลำบากขึ้นและตอนนี้กิ่งโค้งเลยที่ตัวฉัน ตัวเดิมตัวเดิม ดีนะ อันนี้มันในสายคนเยอะนะ ระดับทหารแล้วใครๆก็สู้ได้ ขอดูสินี่ของมีอะไรมั่ง ของอะไรมีอุปกรณ์ซ่อมรถอะไรพวกนี้ฉันจะไปให้นายให้มีทุกอย่าง ไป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 เดินทางเดินทาง เดินทางไปเดินทางไป go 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 โอเคนี่คือครับ หายอ่ะไปตัวนี้มันตึงนี่หว่า ขวานสายสู้ได้เปรียบอันนี้สู้แล้วได้เปรียบ สู้แล้วได้เปรียบชิบหายละหลับ เอ้ย ปืน ที่จะหนึ่งหนึ่งใช่เหรอ โอ้ยพูดเก่งอย่างที่คิดหรือเปล่า มา เออนะช่วย นายนี่มันกระจอกที่จริงเลยนะ เอาลอกหนัง ไปสร้างศพไปซะ ไอ้โง่ ส่วนหน้าติดบัก ฉันต้องการอุปกรณ์พวกนี้ของหายากแล้วฉันจะไปดูที่บ้านอะไร โอ้โห เห็นตัวแล้ว น่าจะอึด ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง โอ้ยเราจะไม่ ตายซะ อึดมากมากมันอึดมากเลยที่แบบกลัวไม่อึด ของทหารมันสู้สุดชีวิต ตัวเล็กยังไม่เสือก ลาก่อน แกนี่มันเก่งจริงๆเดี๋ยวสุดท้ายแกก็กระจอกเกินไปเกินตา ปีเตอร์ถ้าแกไก่คือไปล่า ฉันต้องเปลี่ยนปืนแล้วสินะ ฉันเปลี่ยน โอ้ขอบใจมากที่เจอยา ดื่มน้ำด้วยเพิ่มพลัง กำลังจะวิ่งมากัดฉันอยู่นะ แต่นี่มันจะทำได้หรือเปล่า โอเคไอ้ข้างหน้าปุ๊บบันไลแน่นอน ต้องจัดการกันทีละตัว นี่ ไอ้ไก่เอ้ย ก็คิดว่าจะแน่ โอ้โหอึดอึดอึด สองตัว ไปหนึ่ง อย่ากัดดิอย่ากัด ตัวเล็กว่าไม่เสียตัวเล็กก็ช่างมันเถอะ โอเค พังแล้วชุดคอมมานโดพังแล้ว ตายไปซะ โอ้ แทบตาย อยากมัด คนละสู้เลย มานะ ชุดเกราะ ต้องใส่ชุดเกราะ เฮ้ย จะเหนื่อยนะ เก่งมาก มันก็มาทำอะไรเลย เอาชุดเกราะขึ้นมาใหม่ ชุดเกราะ พร้อมลุยต่อ ถือ AK ไปด้วย เรากำจัดป่าได้หรือไม่ พาร์ทที่ 3 กำลังจะต่อมาจากนี้ รอติดตามชม